สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel ไลไลลานะคะ วันนี้นะคะเป็น อี พี พิเศษนะคะ ถ้าใครดูช่องออยมาก็จะรู้ว่าออยไม่ค่อยไม่เคยเอาอะไรมารีวิวเลยดีกว่า แต่ว่าวันนี้เนี่ยก็คือรู้สึกว่าใช้งานจริงแล้วก็ชอบนะคะ หลังจากใช้งานมาหนึ่งเดือนเต็มนะคะ วันนี้นะคะคือเจ้าตัวนี้นะคะ สีม่วงน้อง Dyson นะคะ ตัวนี้ชื่อว่า Dyson Airwrap Hair Multi Styler Complete Long นะคะ อันนี้จะเป็นรุ่นที่แบบว่าตัวแกนม้วนเขาจะเป็นแบบยาวเนาะสำหรับคนที่ผมยาวนะคะ ต้องบอกก่อนว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยคือใช้เองซื้อเองนะคะ ไม่มีสปอนใดๆทั้งสิ้นนะ ก็เลยรู้สึกว่าตอนก่อนจะซื้อก็คิดอยู่นาน เพราะว่าน้องเขาราคาค่อนข้างสูงนะคะ ก็เลยเออแบบถ้าชอบก็จะมาทำรีวิวให้ทุกคนได้ฟังนะคะ ว่าแบบมีข้อดีข้อเสียอะไรยังไง แล้วก็ทิปในการใช้นะคะ เพราะว่าตอนแรกๆที่ออยใช้อะก็คือใช้ไม่ค่อยเป็น แล้วก็รู้สึกว่ามันไม่ค่อย complete เท่าไหร่ในตอนแรกๆนะ ก็เลยเออแบบจะมาแชร์ให้ทุกคนฟังว่าแบบทำยังไงให้แบบลอนมันอยู่ได้นานขึ้นอะไรแบบนี้ ก็เดี๋ยวไปชมกันนะคะ ปกติแล้วอะออยก็เป็นคนที่ชอบทำผมลอนนั่นแหละ แต่ว่าขี้เกียจทุกคนแม้กระทั่งแบบขี้เกียจสระผมอะเออแล้วพอเห็นเจ้าตัวเนี้ยที่มันสามารถเป็นทั้งไดร์เป่า แห้งแล้วก็สามารถที่จะแบบทำลอนได้ครบจบในตัวเครื่องเดียวอะแล้วเราต้องเดินทางบ่อยๆด้วยอะไรเงี้ย ก็เลยเกิดความสนใจขึ้นมานะคะ ก่อนที่ออยจะใช้ Dyson นะคือออยใช้ตัวไดร์ธรรมดา แล้วก็เครื่องม้วนที่เป็นความร้อนธรรมดาใช่ไหมแล้วรู้สึกว่าหนึ่งมันเสียเวลาในการต้องไดร์ให้แห้งสนิทกว่าจะได้ม้วนแกน แล้วพอม้วนไอ้แกนที่เป็นเครื่องร้อนๆน่ะ รู้สึกว่าผมมันเสียแห้งเสียนะคะ แล้วช่วงนั้นน่ะก็คือแบบทำสีผม แต่ว่าไม่ได้ทำอะไรหนักมากนะ แต่ว่าตรงช่วงแบบช่วงปลายอ่ะทุกคนมันแบบมันชอบพันกัน แล้วผมเราเพราะว่าไดร์ปกติอ่ะมันก็จะฟูๆอ่ะ ก็เลยรู้สึกว่ามันไม่ค่อยเป็นทรง ทีนี้ก็เลยแบบคิดอยู่ว่าจะเอาเงินสักประมาณหมื่นหนึ่งอ่ะไปทำสีผมไปทำไฮไลท์ให้มันเป็นทรงสวยๆดีไหม หรือซื้อเครื่อง Airwrap ใช้งานแล้วก็คือเซ็ตทรง ก็คือไม่ต้องทำสี ก็คือจะได้แบบว่าเหมือน maintain แบบผมไปด้วยแบบพักผมอะไรเงี้ยไม่อยากทำสี พอได้ดูรีวิวแล้วก็รู้สึกว่าชอบลอนที่แบบเออทุกคนเขารีวิวแล้วแบบดูแล้วแบบเฮ้ยลอนมันสวยเป็นธรรมชาติมันเด้งดีอะไรเงี้ยเนี่ยแหละค่ะคือเหตุผลที่ทำไมถึงได้น้องตัวนี้มานะคะ ที่ตัดสินใจซื้อเลยเนี่ยก็เพราะว่าไปเดินงานมันเป็นเหมือนแบบ Big Night Sale อะไรสักอย่างอะทุกคนที่มันจะเอาแบบหลายๆแบรนด์มารวมกันที่เซ็นทรัลลาดพร้าวนะคะ ได้น้องมาในราคาที่ถูกกว่าในช็อปแล้วก็ในออนไลน์ ได้มาอยู่ที่ประมาณ ห หมื่นสี่ร้อย กว่าบาท ก็คือแบบมีโปรบัตรเครดิตลดแล้วอะไรเงี้ยด้วย ก็เหลือเท่านั้น แล้วก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันถูก เพราะว่าที่เราเช็คตอนนั้นอ่ะมันอยู่ในช่วงเดือนสิบ สิบพอดี แล้วก็ถูกที่สุดในตัวแอป Shopee Lazada อะไรเงี้ยมันจะอยู่ที่ประมาณ หมื่นแปดพัน เอออันนี้คือถูกสุดแล้วนะ ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ย หมื่นสี่พัน ก็เลยแบบตัดสินใจซื้อเลย แต่ว่ารูดบัตรไปเลยนะคะ แต่ว่าก็ไม่มีผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างงี้นะ คือต้องรูดเต็ม เครื่องที่เขาเอามาเซลล์อ่ะมันจะเป็นเครื่องที่เหมือนอาจจะแบบมีตำหนิเล็กๆน้อยๆแต่ว่าไม่ได้กระทบกับการใช้งาน ตำหนิที่ว่าเนี่ยมันคือเป็นตำหนิแบบที่กล่องอะทุกคน เป็นตำหนิที่กล่องไม่ใช่กล่องอันนี้ด้วยนะ แต่เป็นกล่องที่บรรจุ ไอ้กล่องนี้อีกทีหนึ่งอะเดี๋ยวถ้าใครสนใจนะ ออยอาจจะทิ้ง contact ไว้ให้ใต้คลิปนะคะ หรือว่าท้ายคลิปนะ เพื่อที่ว่าทุกคนอะถ้าเกิดสนใจอะไรเงี้ยจะได้ทักไปหาน้องเขาว่าแบบเออจะมีงานลดอีกทีเมื่อไหร่ มีของหลุดมาไหมอะไรอย่างเงี้ย เออก็ทักไปหาได้นะคะ เผื่อจะได้โปรโมชั่นแบบราคาพิเศษนะทุกคน คือเครื่องอะไม่มีปัญหาอะไรเลย แล้วเขาก็เช็คให้ว่าแบบตัวเนี้ยคือแบบยังไม่ได้ผ่านการใช้งานก็คือแบบใหม่ แค่อีกล่องข้างนอกอะมันแบบมีตำหนิแค่นั้นเอง ก็เลยตัดสินใจซื้อมาพอรู้สึกว่าคือต้องใช้งานอยู่แล้ว แล้วก็คุ้มค่านะคะ เนี่ยแหละ ก็เลยได้น้องมา อันเนี้ยก็จะเป็นหัวที่เป่าลมร้อน แล้วก็เป็นหัวที่แบบทำแบบเนี้ย เพื่อที่จะให้ผมมันแบบไม่ชี้ฟูอ่ะ นี่เห็นปะยังไม่ได้แกะเลย อันนี้ก็จะเป็นหัว หวีแปรงนะคะ ก็จะมีอยู่สอง สองอัน แต่หลักๆที่ออยใช้จะเป็นอันนี้ รู้สึกว่าอันนี้จะเหมาะกับคนผมสั้นมั้ง ถ้าจำไม่ผิด หรือผม หรือผมหยิกเนี่ยแหละ เออไม่แน่ใจ แต่ว่าออยใช้อันนี้ จะมีแกนสองอันนะคะ จะเป็นแกนใหญ่กับแกนเล็กนะคะ ส่วนมากถ้าเป็นลอนด้านข้างอ่ะ ออยจะใช้แกนเล็กด้านหน้า แล้วก็ผมด้านหลังอ่ะจะใช้แกนใหญ่นะคะ มันก็จะแบบมีความเป็นแบบไม่แบบลอนจ๋าจนเกินไปอะไรเงี้ย และเนี่ยเห็นป่ะรุ่นใหม่อ่ะ คือทุกคนก็แค่บิดเข้าหรือออกได้เลยนะคะ เวลาจะแบบเปลี่ยนม้วนเข้าหรือม้วนออกก็แค่บิดข้างบน แต่ว่าอย่าอย่าลืมนะ เพราะออยก็ชอบลืมเหมือนกัน ชอบลืมบิด แล้วก็แปรงสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นแปรงนี้ อันนี้เขาบอกว่าจะเหมาะกับคนที่แบบผมหยิกผมยักโศกนะคะ ก็จะแบบไดร์แห้งได้ง่ายขึ้นอะไรเงี้ย อืม อันนี้ก็ใช้หรือว่าจะใช้แบบตอนที่แบบหน้าม้า อย่างนี้ก็ได้สำหรับคนที่มีหน้าม้า หรือว่าคนที่แบบอยากได้ความฟูข้างบนอย่างเงี้ย เออ ก็คืออาจจะอันเนี้ยช่วย ก็คือช่วยจริงนะ ยกจริง นี่นะคะ ก็ทั้งหมดหกหัวนะคะ กล่องเขาก็จะมีความใหญ่ เทอะทะนิดนึง ไม่ค่อยเหมาะกับแบบไปต่างจังหวัดเท่าไหร่ ก็ต้องซื้อแบบผ้าแยกนะคะ โอเคทุกคนเดี๋ยวเรานะคะจะไปดูกันนะว่าวิธีการใช้เจ้าตัว Dyson Airwrap ตัวเนี้ยใช้อะไรยังไงบ้างนะคะ แล้วก็ในตอนใช้งานนะคะออยก็ได้จับเวลาด้วยนะคะว่ารวมขั้นตอนทุกอย่างหมดแล้วอะใช้เวลากี่นาทีนะคะ ทุกคนก็ลองเอาไปเทียบกับเวลาที่ทุกคนอะใช้ดูระหว่างแบบเครื่องที่ใช้อยู่ปัจจุบันอะไรเงี้ยว่ามันมีความประหยัดเวลาไปได้มากน้อยเท่าไหร่ไปรับชมกันค่ะ ปกตินะคะออยก็จะใช้ออยก่อนออยชอบใช้ตอนที่ผมมันแบบกำลังหมาดๆแบบเนี้ยเพราะว่ารู้สึกว่ามันจะแบบซึมได้เร็วแล้วก็แบบไม่มีความมันเหลืออยู่อะทุกคนออยว่าตอนเนี้ยใช้อะใช้ออยอะเป็นเวลาที่ดีที่สุดนะคะ ไออันนี้ออยก็จะใช้เป็นหัวนี้ก่อนนะคะ ก็เลือกสุด หมดเลยทั้งสองอันนะก็เป่าจ้า โอเค ตอนนี้นะคะ เมื่อกี้ก็เป่าไปช่วงโคนเนาะ ออยจะเลือกเป่าช่วงโคนนะคะ แล้วก็ให้ช่วงแบบปลายเนี่ยยังมีความแบบชื้น ยังมีความเปียกอยู่นะคะ ตอนนี้ก็คิดว่าระดับหนึ่งแล้ว ออยก็จะเปลี่ยนหัว ก็จะเปลี่ยนหัวเป็นหัวตัวนี้นะคะ จะเป็นหวี ปรับความร้อนนะคะ เป็นระดับสอง ก็หวีเลยจ้า เออเมื่อกี้ออยลืมจับเวลานะคะ เอาเป็นว่าเมื่อกี้ห้านาทีแล้วกันนะที่เป่าผมไปทั้งหมด ตอนนี้จะเริ่มจับ จับแล้วนะคะ โอเค เอาใหม่ ความร้อนก็แบบว่าระดับสองนะคะ ให้มันแค่หมาดๆยังมีความชื้นอยู่นะ เพราะว่าถ้ามันยังไม่ชื้นอะ คือถ้ามันแห้งสนิทเลยอะผมมันจะล็อกไม่นานนะคะ อันนี้ก็ประมาณนี้ออยจะทำข้างหน้าก่อนนะคะ บางคนอาจจะชอบทำข้างหลังก่อนเนาะ แต่ว่าออยอาจจะชอบทำข้างหน้าก่อนนะคะก็ออยจะใช้เป็นอันเล็กนะคะ และอันนี้นะคะวิธีการง่ายๆ วิธีการเช็คนะ ก็คือให้ถือเข้ามาหาลำตัวเนาะ แล้วก็ดูหัวนะคะ ดูลูกศรอันนี้ อันเนี้ยเข้าไปหาลำตัวนะ แล้วก็ดูว่ามันเข้าหรือออกนะคะ วิธีเช็คก็อย่างนี้ ถ้าเราจะเอาออกใช่ไหม เราก็บิดไปทางซ้ายนะคะ อันนี้ก็ปรับความร้อน ออยก็เลือกเป็นระดับสุด ระดับสาม ก็ระดับชอบประมาณนี้ จะกดแล้วนะ จะจะกดจับเวลา อ่ะ จับแล้วค่ะ เลื่อนลงมาปิดนะคะ แล้วก็เอาออกมา นี่จ้า มันก็จะแบบว่าเป็นลอนแบบนี้เลยนะคะ อย่าเพิ่งตกใจนะ ค้างไว้แบบนี้ก่อนนะ มันจะได้แบบเป็นลอนนานๆนะคะ อย่าเพิ่งไปคลี่มัน อันนี้ก็จะเป็นลอนออกทั้งหมดนะคะ แล้วเดี๋ยวข้างหลังทั้งหมดนี้นะคะ ก็จะเป็นลอนเข้านะ ทำเหมือนกันสองด้านนะคะ โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ ทั้งสองข้างนะ อันนี้ข้างหน้านะคะ ครึ่งหน้าตรงด้านข้างแบบนี้ ก็จะเป็นลอนออกนะคะ เดี๋ยวต่อไปเราจะเปลี่ยนหัวเป็นหัวใหญ่นะคะ แล้วก็ทำลอนเข้าสำหรับผมด้านหลังส่วนด้านหลังทั้งสองข้างนะคะ อันนี้ก็จะเป็นลอนเข้านะคะ ทำต่อไปเรื่อยๆเลย ขออนุญาตใส่แว่นนะคะ เพราะมองไม่เห็นเลยแม่ จะบอกว่าเคล็ดลับในการทำนะคะ คือต้องทำตอนที่ผมแบบชื้น มีความแบบชุ่มนิดๆนะคะ ไม่ใช่เปียกไปเลยนะ ถ้าเปียกไปเลยมันก็จะแบบดูดยากอะทุกคน เออ แต่ว่าถ้าทำกับผมแห้งอะอันนี้คือตอนซื้อมาแรกๆอะไม่รู้ ไม่รู้ว่ามันต้องทำกับแบบผมชื้น เออ ก็แบบทำกับผมแห้ง สรุปว่า <laughs> สิบนาทีคลายหมดทั้งหัวเลย แล้วก็คืองงมากว่าอะไรวะเนี่ย โอเคค่ะ ทุกคนตอนนี้นะคะ ก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วทั้งสองข้างนะ อันนี้ยังไม่ได้ใช้หวีหวีนะคะ ก็จะให้ดูก่อนว่าแบบเนี้ย อันนี้ก็คูลดาวน์มา ประมาณ ห้านาทีแหละ ตอนนี้เราใช้เวลาไปทั้งหมด ยี่สิบ ลืมกดหยุด ประมาณ ยี่สิบห้า นาที บวกกับตอนแรก ห้า นาทีนะคะ ก็จะเป็นทั้งหมด สามสิบ นาทีนะคะ ในการทำทรงนี้นะคะ รู้สึกว่าพอใช้ไดสันอะแล้วผมอย่างที่บอกนะคะ คือผมมันแบบว่าเงาลอนมันเด้งนะคะ มันมีความเป็นธรรมชาติ แล้วก็ไม่ทำให้ผมเสีย ทิ้งไว้อีกสักประมาณแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วเดี๋ยวอาจจะหวีสั่งให้ดูนะ ว่า ตอนที่แบบ finish look แล้วมันจะประมาณไหนนะคะ แต่ว่าอันเนี้ยคือบอกก่อนว่าออยปกติออยเป็นคนที่ไม่ต้องฉีดสเปรย์อยู่แล้วนะคะ ไม่ว่าจะแบบไม่ได้ใช้ไดสันน่ะ ก็คือใช้เครื่องม้วนธรรมดา ก็คือไม่ต้องพึ่งแบบพวกสเปรย์เลย ผมมันก็จะอยู่ประมาณแบบ สองสาม วันเลย จนกว่าเราจะสระนั่นแหละ มันก็จะแบบคลายไปเรื่อยๆอะไรเงี้ย แต่ของออยคืออยู่ได้ประมาณแบบ สองสาม วันเลยเนี่ย ถ้าวันแรกที่ทำแล้วมันแบบเซตตัวได้ประมาณบล็อกประมาณเนี้ย เออ มันก็จะอยู่ประมาณสามวันแหละ อยู่ได้นานกว่านั้นอีก คือถ้าออยไม่แบบคันหัวซะก่อนอะเออ อ่ะ เดี๋ยวอาจจะหวีข้างนี้ให้ดูก่อนนะคะ จริงๆอ่ะจะรอซื้อไดสันนะตอนที่ผมอ่ะยาวกว่านี้เพราะรู้สึกว่าเป็นคนที่ชอบแบบทำลอนตอนที่ผมยาวไม่ชอบแบบผมสั้นตอนแรกที่ได้มาผมออยสั้นกว่านี้อีกนะเออแล้วแบบพอทำลอนผมมันก็จะยิ่งดูสั้นไปอีกไงก็ไม่ชอบไง นี่ เห็นปะมันก็จะแบบเป็นคลื่นใหญ่ๆแบบประมาณเนี้ย อันนี้คือมันยังแบบเพิ่งทำเสร็จมันก็ยังมีความลอนจ๋านิดนึงนะคะแต่ว่าพอมันคลายไปเรื่อยๆอ่ะมันก็จะสวยกว่านี้นะทุกคน เดี๋ยวเขาก็จะค่อยๆคลายเดี๋ยวตื่นมานะมันก็จะคลายแล้วเดี๋ยวออยจะถ่ายให้ดูตอนแบบพรุ่งนี้เช้าอีกทีนึงเนี่ยเห็นปะ มันก็จะมีความเป็นแบบเนี้ย บอกไม่ถูกอันเนี้ยคือเป็นลอนเข้าเห็นไหมทุกคนอันเนี้ยลอนเข้าอันเนี้ยคือลอนออกไดสันมันก็ทำลอนได้ขนาดนี้เลยนะแต่อย่างที่บอกนะคะว่าจะต้องเป็นผมที่ ไม่ได้แห้งสนิทนะมันถึงจะอยู่ได้นานขึ้นนะคะ ทุกคนต้องคอยเตือนสติตัวเองนะคือพอทุกคนทำข้างนี้เสร็จแล้วอะมันธรรมชาติไงพอย้ายมาทำข้างเนี้ยก็คือทำต่อเนื่องไปเลยใช่ปะลืมหมุน ฉันอะลืมหมุนนิดนึงมันก็เลยแบบเป็นลอนออกเยอะไปหน่อยนะคะแต่ว่าเออนั่นแหละเวลาทำนะคะเวลาเปลี่ยนข้างอย่าลืมเช็คอีกทีนึงนะว่าแบบมันเข้าหรือออกนะเช็คให้ดีอีกทีนึง อ่ะโอเคอันนี้นะคะก็เป็นผมที่ทำเสร็จภายในเวลาครึ่งชั่วโมงนะทุกคนมันก็จะประมาณนี้นะคะมันก็ยังมีความแบบลอนเวอร์ๆอยู่ใช่ปะเดี๋ยวพรุ่งนี้ตื่นมามันก็จะคลายกว่านี้นะคะ Morning ค่ะทุกคนนี้ตอนเช้านะคะเดี๋ยวเราจะมา เอ่อให้ดูผมนะว่า ตอนเช้าแล้วมันจะแบบคลายไปประมาณไหนนะคะนี่ น้องก็มีความคลายแบบเยอะอยู่นะแล้วมันก็ ไม่ได้เป็นลอนแบบจ๋าเหมือนที่ตอนทำเมื่อคืนนะคะเห็นไหม มันก็จะดูมีความแบบธรรมชาติอะทุกคนอันนี้ก็ถือว่าประมาณกี่ชั่วโมงได้แปด แปดถึงสิบชั่วโมง ผ่านไปนะคะ ก็ยังเป็นลอนสวยอยู่อันนี้คือไม่ได้ใส่สเปรย์เลยนะ สำหรับใครที่อยากจะแบบอยากล็อกให้มันอยู่นานขึ้นก็อาจจะใส่สเปรย์ช่วยได้นะคะแต่ว่าออยไม่ใส่ เพราะว่าเคยทำเคยใส่แล้วแล้วก็รู้สึกว่าเทียบกันแล้วคือใส่กับไม่ใส่ก็คือระยะเวลามันเท่ากันเลยนะคะอืมก็เลยแบบไม่จำเป็นต้องใส่ก็ได้ ถ้าถามว่าคุ้มไหมภาพรวมนะ ถ้าให้คะแนนเต็มสิบออยก็ให้ สิบเลย นี่ทำไมออยรู้สึกว่าตอนแรกเลยที่ซื้อมาก็มีความแบบ กังวลนิดนึงว่าแบบมันจะแพงเกินไปหรือเปล่าใช่ไหมเพราะราคามันสูงมากถ้าเทียบกับแบบ dry ธรรมดาที่เราใช้แบบหลักร้อยหลักพันต้นๆนะทุกคน แต่ว่าพอใช้งานนะทุกคนคือมันปรับเปลี่ยนชีวิตการสระผมของออยไปเลยอะจริงๆนะ คือแต่ก่อนอะจะบอกว่าออยเป็นคนขี้เกียจสระผมมาก เพราะออยเป็นคนที่ผมหนา แล้วกว่าจะเป่าให้มันแห้งอะคือมันมันนานอะแล้วมันเมื่อยมือมากอะทุกคน แล้วแบบยิ่งถ้าต้องม้วนผมอีกอะก็คือต้อง manage เวลาดีๆ ก็คืออาจจะแบบตอนกลางคืนสระแห้ง ตอนเช้ามาค่อยม้วนผม มันต้องแยกกันแบบเนี้ย เพราะว่าถ้าทำติดกันคือรู้สึกว่ามันแบบโคตรจะกินเวลา แต่ว่าพอมี Dyson เข้ามาในชีวิตนะคะ <laughs> ก็รู้สึกว่ารักในการทำผมมากขึ้นเลย เออ อยู่ๆก็รู้สึกว่าฉันจะต้องไปหาออยมาบำรุงผมคืออยู่ๆก็กลายเป็นคนที่แทบจะม้วนผมทุกวัน ต้องบอกว่าตั้งแต่ใช้ Dyson มาผมเสีย ผมไม่เสียเลยดีกว่า แบบเสียลดลงแบบเยอะมาก ถามว่ามันยังมีแตกปลายไหม มันก็ยังมีอะแต่ว่าแบบไอ้ที่มันไม่เคยแตกปลายมาก่อน มันไม่แตกปลายเพิ่มอะทุกคนเข้าใจปะแต่ไอ้ที่มันแตกปลายอยู่แล้วอะมันไม่ได้แบบ คือปกติออยจะชอบติดนิสัยทำแบบเนี้ย เพราะว่ามันจะมีผมที่แบบ เสียตรงปลายอะแล้วเราก็จะชอบเล่นแล้วก็ไปแซะแซะแซะดึงมันเล่นอย่างเงี้ย แต่ว่าเชื่อไหมตั้งแต่ใช้ Dyson อะไม่มีบุคลิกแบบนั้นอีกแล้ว ก็คือเป็นคนดูผมสุภาพดี คือคนอื่นอะไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะดูออกไหม แต่ว่าก็คือมีคนมาถามเหมือนกันนะว่าแบบเอออันนี้ใช้ Dyson หรออะไรเงี้ย หมายถึงว่าแบบเพื่อนที่รู้อะไรเงี้ยก็จะมาจับเล่นๆอะไรเงี้ย แต่ส่วนตัวก็คือแบบว่า happy มากนะคะ ก็คือเป็นลูกรักไปแล้วนะคะตอนนี้ ถ้าถามว่าเหมาะกับใครนะ ออยก็คิดว่าก็คงเหมาะกับคนที่ไลฟ์สไตล์คล้ายๆกับออยนั่นแหละ ก็คือแบบอย่างที่บอกไปไม่อยากสระผม ไม่อยากพกหลายๆเครื่อง แล้วก็ไม่อยากทำหลายๆขั้นตอน คืออยากให้มันจบในเครื่องเดียว ก็คิดว่าเครื่องนี้แหละตอบโจทย์แล้วก็คุ้ม ยิ่งได้มาในราคาที่แบบได้โปรดีอะทุกคนก็คือยิ่งคุ้มนะคะสำหรับออยก็โดยรวม happy มากๆ ตอนนี้ยังไม่มีอะไรที่แบบว่าใช้งานมาเดือนเดือนกว่าๆนะคะ ยังไม่มีอะไรที่รู้สึกว่าแบบไม่โอเคอะไรเงี้ย เออใช้ใช้งานแบบดีมากนะคะ ตัวเครื่องถึงแม้ว่าจะเป็นเครื่องที่แบบเออมีตำหนิมาได้มาในราคานี้ แต่ว่าคือไม่มีปัญหาอะไรเลยอ๋อทุกคนลืมบอกเครื่องของออยมันรับประกันหกเดือนนะคะ ถามว่าข้อเสียมีไหม ข้อเสียออยว่าน่าจะเป็นเรื่องกล่อง แต่จริงๆมันก็คงทำอะไรปรับเปลี่ยนอะไรไม่ได้ไหม จริงๆก็ไม่อยากจะหักคะแนนเลย เพราะมันเป็นอะไรที่แบบเล็กๆน้อยๆมากๆ แล้วก็ อยากจะให้เขาแบบเพิ่มตัวถุงผ้า เวลาเราพกน้องไปต่างจังหวัดอะเราก็คงไม่เอาไปทั้งกล่องเนี้ยมันหนักมากอะทุกคน มันหนักแล้วก็อยากให้เขาแบบเพิ่มถุงผ้าที่แบบว่ามีความ protect น้องนิดนึงอะไม่ใช่ถุงผ้าแบบบางๆนะแต่อันนี้น้องเขาไม่ได้ให้ให้ถุงผ้าอะไรมานะคะเออก็อยากให้เขาแบบให้ถุงผ้าที่แบบใส่ได้เราจะได้ไม่ต้องไปซื้อแยกอะไรเงี้ยอันนี้ยังไม่ได้ซื้อถุงผ้ามาเพิ่มนะคะเดี๋ยวว่าจะกดซื้อซื้อใน Shopee อยู่เหมือนกันนะสำหรับคลิปนี้นะคะก็จบแล้วนะใครที่ชอบนะคะอย่าลืมช่วยกดไลค์กดกระดิ่งแล้วก็กด subscribe เป็นกำลังใจให้ออยด้วยนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคนบ๊ายบาย